สบายดีเด้อเอ้อสบายดีเด้อเออเออมานังกันเลยมาหนุ่มผูใหญ่บุ้ดป้าพ่อใหญ่ได้เป็นอะไรก็ไปนังกันมาแล้วเรามาลง <c oughs> คลิปคลิปเนื้อเนอะเอาะเตรียมรถเตรียมรถมื่นผมได้ได้ไรกลับหนึ่งมื่นมืน่นผมละมืน่มนตอนเช้ากินกาแฟกินยังหลังกลับแต่เช้ายังไม่ทำเนี่ยทีอะแรฮะพุณละคันเอาเมียละคร จังทีชงข่าให้่วยจะได้เอาบุด้เนอะยืนได้บ่บุช่วยไล่กาแฟชิบล่างเนอชิบล่างเลยเจ้านั่นอืมบ่พอให่เกลือเพ่ะญ่เกลอเพิ่นอยู่บ้านได้นะเออเพิ่นอยู่บ้านไดีนะเบียงเวียงบ่เวียงหรือแทวมงบ่ ฮาหาผู้เชหาเพ้่นเด้อคำผู้ตื่นใจนะโอ้ยบอกพงเแล้วบอกเราบอกไงห้าผู้าช่าให้่นะทางเวียงบริเทวมมงับอกโอ้มีแตงคนยังให้อยู่น้ำคือชาวขมีน่ะให้คนไปอยู่น้ำอยู่ไปบัดอยแล้วชี้แ่งเอาอีลวบอกชี้าอกไปช้ากันคอยแต่งเล่าในชาวมีน่ะกนไปอยู่น้ำนัอืม เราฆ่าหลานเรามันจำพิษละไกลเกินิปเจ้ามันปาหลานบ่ได้ปาลูกเราเราทำบ่ได้เดีนี่นะอืมฆ่าตนนั่นแล้วอุ๊ยฉันแค่งคอยเอาแต่หึงแล้วกับชาวขมีนน่ะคนหมักเราอยู่เราบ่มมาอยู่น้ำข่อยเอา้าวอยู่แล้วทำเองแลเอาเอข้าวเพอเอานั่นแหละหมักบ่งามำจำเจ้าดอกงนั้น เจ้างามมาลีเนาะลูกเจ้าแห้งงามเนาะลูกชาวเจ้าเหรอเนาะเอออันนั้นแล้วจะว่าลูกน้อกลูกเอ๋ยคือกันแล้วหักลูกชาวเจ้าก็งามลีคอยเบิ่งคืนนี้อ่เออเดี๋ยวนี้ก็ยังเบิ่งก็ยังงามลีลูกเจ้าวงามคือเออมันจะคือเวียดด้านลูกเจ้ามันไปอยู่เวียดเราแห้งคือเวียดครับงามคือแม่เนาะอืลูกก็งามคือแม่วะ แม่งามลูกก็งามนั่นแหละจ้ะวะลูกมันเห็งามกว่าเจ้าอีกนั่นแหละจ้ะวะมาผัดมาเกาผัวได้เนาะได้ลูกเคยแล้วแม่ก็ได้ลูกเคยแล้วมาเนะี่ย คุณละเจ้าพยายามคอยก่อนคอยจังค้นพยายามเจ้าออต่างคนต่างพยายามเนาะอ้ยามมานาที่เห็นกันอดอก้ทีแรโอ้ยตายนั่นหอมตายง่ายดอกตายก็อดเอาะก่คนชาวชาวเมืองหลวงเนาะพ่อใหญ่แม่พใหญ่้พ่อใหญ่ภาไปหาชาวเมืองหลวงได้ร้ายมาได้มาเนี่ เงินนั่นได,ได้ไปได้ไหมนี่ชี哈尔านนี่ละได้ชี哈尔านอ๋อตัวผิดอะไรเ<ต>ด้อเจ้ามือเขาจะบุคคลจ้ามือเนาะมือนชีันนี่เนาะบุคคลแล้วเน,นาะโอ้ยเจาอ,อนเดข้ขายขายีจังไงขายเชือกเนียนบอได้เนียได้เมียจ,ะ,ยจะกอ่อนเนี่ยคืนไปายามเด้อเชียวเมี้ยคืนไยายามอยางเด้อ คอยได้เมี้ยเราคอยชื่อรถใหญ่ได้มาเรีนเบบาเอารถใหญ่แล้วบ้านนี้ฮะเออนั่นแล้วคอยจะวะขนาดบได้รถใหญ่ก็ยังหล่อ้านนี้เราบให่แต็บได้รถใหญ่ก็ยังหล่อคาบแหล่นีจ็บเบิดนั่นมาเบิ้เมื่อเท่าคำมัมจะนด้ฮอดชะละวันลีไก่ลินาบัวใหญ เงินเช <c bio> ียร์เมียได้บมดหมดญาติเชียร์นะเนั่นนั่นเงินเชียร์เมียบ่ได้เพิ่นก็ยังเว้ากันอยู่เด้เพิ่นก็ยังเว้ากันอยู่เออเงินซื่อๆเนาะเดี๋ยวก็ได้แม่นแล้วเอาอันนี้ยังว่าชำนี้่ค่อยขึ้นไปเมืองน้องกินในแห้งเต๊แล้วไป4ี่หมื่นบนหกล้านอืเจ็ล้านไปกับบ่แลนี่แหละต่างไปท่องเที่ยวเออต่างไปช่องท่องเที่ยวนอนในนี่ขึ้นเฮือนได้บ่ได้พี่คนกันยืนขึ้นเมืองน้องอีกได้ฮะเออบัด เออคือเม่อคืนบางน้องเจ้าจังเขาเชียัอันนั้นถ่ายคลิปและเจ้าจังบ่งคลิปอยโรสฮะไปจิกไปเออเออเบาเบาแรแล้วรัรนีานั่นพ่้ใหญ่ยังเป็นผู้เบาแวงอยู่พ่อใหญ่ไปก็เบาแรอีกบ่งน้องเออเาแลคยเบิรกู่ิเอออพอจิไปกอดข้อดมแก้มผู้ชายอยู่บางน้องปอนต์นี่ดีเนาะ พอเพนี่เขาได้นั่นไรแถวเมืองนองไรคันประกอบข้อดมแก้มแล้วเขาห้อยพ่อแม่เขาคนห้อยโอ้ยจะไปยังนมเขาเอาลูเขาได้นั่นดิแถวบ้านปอบ้านพยังคยไปนี่โอ้ยคนกอดข้อดมแก้มรถพรมกลมหัวกลมหางกโป๊บคอยคนบายคอเขาอันนี้แม่เออเอาพมกลวเคนบายที่บ้านบายมันโป๊บคอยมันเจ็บ ก็อบุณขั้นหรนั่นไหนอ๋อมันขั้นแขวะเนาะผู้ชาวหน่อยเนาะชาวหน่อยทชิเชิ้แป็ตายตายเขาอ่ะโอ้ว่าใกล้กระยาได้ตูกรเนี่ยชาวบัดชาวบัดเยาะเขาแห้งแล้วปัญหาอีกเล้ว่าขึ้นไปบ้านนี้ก็บลแรงในชี้อืันนั้นถ่ายชิปให้เจ้าเวิร์กรับหักผู้เช้าผู้เช้าที่ว่าอันไปชุดนานอเขาว่าเอาผัวนําเลย บ่แล้วบ่มาได้จํำเจ้าแล้วเออม่ช้เอื้อแล้วเออค่นว่าไปได้อันบ่แม็นวนคือเจ้ายังว่ามีผัวแล้วไปได้คือลูกเจ้าเราคอยชื่อื่นแล้วคนป๋าต้องให้บ่เพ่อไงหรืยว่าดีใจเอื่อแล้วชื่อื่นอยู่งามมาลีเอาบ่แช่น้องชายเอาบ่แช่น้องลูกเจ้าน่ะที่เป็นลูกเคยเนี่ยเอาบ่ บอเอาเอาชิปเอาอันนั่นอันนั่นอันนั่นมาให้เนื้อิคุยกันเด้อเชนเชนหนึ่งเด้อเชนบาทบ่ไงลือเชนเหรียญแล้วพอเชนกี่ไป๊ชิปไปอันนั่นเนาะโอ้ยันว่าเชนเหรียญเนี่ยไปที่ไม่รู้มีเชนเหรียญเชนบาทได้พ่ไงไอ้เชนบาทลูกชาวเจ้าเนาะเรามาจักอนมาแต่เฮียนแพทย์จักอนมาแต่เวียดนามก่อนขึ้นไปโอ้ไปเฮียนเวียดนามเลยเขยอมเลยเขาชิปเขาเห็นแล้วมันงามหรือเขาชิใช้เครื่องนัไรมัน ลูกชาวจะโตน้ำข่อยอมึงอ๋อโอยมันเป็นหมอเป็นหมอกระยาเป็นยังกระยาแล้วก็ใช้เครื่องโรยเห็นแล้วไม่ล่ารมบาที่มีแต่คนเก็บไรหมดแล้วค,อย,คอยก็คอยก็ชีว,ว่าวาเจ็บขาเนี่ยไปให้แล้วจะชีดยาให้แล้วคอยก็ใช่แล้วใชล่ลาวบ<ม>่าเออคงไม่พญาดีเราอยู่ห้องหมอได้คอยก็จิไปห้องมอนั่น,นนะโอ้ยเจ็บขาแล้วนี่เจ็บขาเลยอ๋อ พอ้น <c oughs> mm ี้คอยกะกับบรรลุอันเอาเข็มอันใส่อันนั้นคอยกับกัเก็บก็อยก็บายมือแล้วก็พอแล้วยา่ดอกแกเราได้ลูกใอยฮะเราปลายปีละเอออันนั้นเละจ้ะวะพอ้นี้แหละครับคอยกับอยุญาตชิปไปเสียงโง่เลยนะห้องนะเป็นลูกเคยโอ้ลูกเขาเนาะเขาชิวอน อันได้ลูกค้ํเท่าแท้ขนาดเลยเนาะอือเออมีหลายอยู่คอยชีเอาเงี้ยบอกไปหมีหลายอยู่เออคอยชีเอาลงมาเป็นแพทย์อยู่ห้องหมอเล่เก่าพี่เชโน่พี่มีสมองห้องหมอฉันปาดห้องหมอเล่เก่าเจ้าประจักษ์บ่ออยู่เชโน่นี่เถิงปาดเถิงยังเรียบร้อยอยู่ในนี่เนาะอือ <c oughs> แต่กี้ก็เข้าแต่คนก็แม่นห้องหมอพลังตัวนี้นะพลังได้มาช่างอยู่ในเชโนนี่นะก็โชวเขตนี่มันก็เชโน่เลยมันดังห้องหมอนั่นโอ้แต่ขนาดแกงกอกนี่อันฟิลิปปินในยังมดชั่มเชโนรดอยอือยเชยวอันลูกเช้าเจ้าลงมาอยู่ในห้องหมอนี่ แต่กือกต่ดวเตอร์โลเล่อยู่หันนะคนอันพลังเนี่ยดกเตอร์โลเล่นี่แมนว่าขนาดละอยูยในเทนนี่มอแต้มมอหลับมอ,อยังอันนี้อันพอของเชา้าอันอันนานเช้าอันช้งเก่ามุงยังโ <c oughs> ม,เป,มเป็นพอลุง อืมเป็นลุงอยู่เนี่ยอืมอันนั้นเดชาวอันเจดาวเดชเออเจดาวเจดาวดันแปลว่าอันนอนได้แล้วไอ้นอนได้ลูกเด้อขันจะนอนเออเออจังนอน่อานหมอเกณฑ์นั่นท่านหมอเกณฑ์นั่นอ้ายของพออรเจดาวเออเออเนาะอืมใน,นทางชีวิตเดิดๆๆเกกันดลกแล้วในกัรเจดาวให้คอยแต่งหกสิบล้านใช่ใชกินข้าวหรอปะกินแล้ว ยึดบนยอดนอนเลยเออยังบนอนเออโทรก่อนได้พอใหญบ้าบ้านหมูกะเฮากะแอนนังแอนนังลมก้อนดำมือดมยังนพอนญ่ดำคืนเฮาบ้าคนนี้บนเฮาพอาได้ไหมนี่เฮ้ยอันนี้อใ่ญ่ลมบกเขานี่กับลมเข่าบางคนนี่มันมันอัดเราเห็ดบักคนึ้งเนี่ไอ้บ่อไผ่บัเดาบ่อไปมื่นกับเมื่อแล้วบมืนนีี มันเหี eps, ่ยวมายามมาตั้งลึงเคยเนาะพ่อใหญ่มายามจะเชื่อมายามกระเจ้าเชื่อเดี๋ยวชื่อขึ้นเวียงเนาะพ่อใหญ่เนาะเดี๋ยวขึ้นเวียงเนาะเดี๋ยวขึ้นเวียงนีระบบมาแลว่าบาแล้วขึ้นเวียงเราอ่ะเออพ่อใหญ่ชื่อรถตู้ก่อนเออพ่อใหญ่ชื่อรถตู้ก่อนเออลายแล้วอันบัดบัดดูปลาดูน้องปลาจะบอกหน่ยเนาะชื่อขึ้นบามาแล้วเนาะที่ไปช่วยทีไปช่วยเก็บปลาหนาเออพอได้ก้อยเนาะพ่อใหญ่ผมได้ว่าก้อยแล้วเจ้าชืเห็นอะไร ปห้ลาหลุดแก่ลีนาป่าในหนองเราโ่อล่อไกว่าลาดป่าตัวากไปเป็นนเราี่แต่จ้างอันนั้นโอ้ยมันจะไปเป็นลูกเคยได้น้อพ่อใหญ่เนา้อน้องหนึ่งเนาะย้อน้องใหญ่อ่ะเจ้าเนีมันดูดอดป่าดันเอ้ออยากไปเป็นลูกเคยได้เลยเด้อยทึ้งพ่อใหญ่ทึ้งเบาแหล่อยากไปเป็นลูกเคยเจ้าเบาแหล่ว่าว่าชีเป็นลูกเคยเจ้าทึ้งพ่อใหญ่ทึ้งเบาแหล่ด้อยทึ้งทึ้งพ่อใหญ่ทึ้งเบาแหล่แลาชีพเป็นเป็นลูกเคยเจ้า ผมมากค่อยใส้เครื่องเอาให้แล้วลูกสาเจ้านั่น่อยหมักแล้วผมไปอยู่เวียดนามน่ะเบลเล่เห็นแล้วลูกสาวอย่างผมเห็นแล้วค่อยจีบปิดให้เราเบิ่งเด้นี่แหละเจ้าอันนี้เราค่อยจีบปิดให้เบลเล่เบิ่งลูกสาวเจ้าผู้อยู่เวียดนามนั่นผมเป็นแพทย์นั่นค่อยเห็นแล้วเออไพ่เห็นก็หมักนะลูกเจ้านั่นงามบลิสจังงามคือแม่บอกว่าไงงามเสมองามกว่าแม่อีกแล้ว งามกว่าป่ะแม uh. <energetic> <Becca> ่เนี่ยว่างามชำนี้เลยลูกเช้าประเทศงามกว่าเออาก็ได้เช่าปีเราอ่ะอว้อเร่าเก่งคือแม่เหม่เนกเนาะชิปปุ่ลูกเช้าเจ้าให้บาเหนื่อเด้อเ้ย่นนี่แหละเอุ้นนอนจ้ะทขาะจับุงีกอเลยบออัดเปิดคำมาจับจับจลอกเพียเฮคสดอัน ดันกระมาใ้่เห็นบกพชาใหญ่เนาะมีแต่ผู้สาวได้ผัวใหญ่ไปนี่ลูกชาเผือนนะโอ้ป๋อตัวผเมยพน้องด้วยเดี๋ยวบอเล้จีนั่นกอกันเลยชาวอดเนี่ยเผือดว่าตัวเผือดนั้นส่งหูมาเพือนั้างามมาทู่เผือดนั้ชาวข่อยงามม่เอ นาะมลีลูกชาวราอยู่นน้ำเพไดเนี่เป็นแพลได้ไหนมที่มผัชพ่ว่าคนดว่าอันอยู่ห้องพาตัดชาวพ่เน่โอ้ยันบัมเพื่นแล้ว่แล้่ยเออมันงามพี่เนยลูกชาวเรานี่ยวมมันชมก็่อยพี่งานเนเด้อเพิ่นเพินบอกพนงานอยู่บ่เพนวันลูกชาวเพินเออบเล่บมพี่พใหญ่พนชมนะบมก็เจาะ ่อยที่มันจะชมลูกสาวนานๆน้อยเลยเถอะเถ่าเถอะเฮ้ยอืมเถ่าเป็นยังจบยังงามมาเป็นยังดอกอ่ะโอเคไปพี่น้องเลยทีจบคลิปก่อนมาพันนวดน้ำบอทุ่ลูกชาวไข่น้ำมาแล้วเดี๋ยวมืออื่นก็บมือแต่เช้าเนาะพ่อใหญ่เนาะอ่ะโอเคพ่อใหญ่